สวัสดีครับ ผมณัฐพล ทัศนาเอี่ยม ตำแหน่งทำงานปัจจุบันพนักงานธุรการระดับสองครับ สังกัดภาควิชาวิศวกรรมเคมี คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี จริงๆก่อนที่จะมาทำงานที่เนี่ยผมทำงานมาหลายที่นะ เป็นทั้งทำงานโรงงานทำงานบริษัท คือมันสมัยก่อนเราทำงานมันไกล เราเดินทางแล้วรู้สึกมันเหนื่อยอะ ก็เลยมาลองสมัครดูที่เนี่ย แต่ที่จริงอ่ะเคยสมัครมาสาม สามครั้งอะมามาได้ทำงานที่เนี่ยครั้งที่สาม สองครั้งแรกก็แบบไม่ได้ตั้งใจสมัครหรอกเขาดันให้มา ก็ก็มา ครั้งที่สามนี้ ด้วยที่ว่างานมันอยู่ไกลแล้วอายุเราก็เริ่มมากขึ้น ก็ก็เลยตั้งใจว่าเอออยากจะทำที่เนี่ย ถ้ามีวาสนานะขอให้ได้ทำ ก็ ก็สอบติด คือเราทำงานให้มันดีที่สุดน่ะแล้วก็ พยายาม ไม่ให้มันมีปัญหา ทำอะไรก็ได้ให้ งานมันเสร็จเร็วเสร็จไวแล้วไม่ให้ ผู้ใหญ่ตำหนิเราได้ คือ ที่หน่วยงานเราเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ให้โอกาส ให้โอกาสให้ให้ความก้าวหน้าในการทำงาน คือผมเนี่ยมาจากตำแหน่งที่ต่ำสุดศูนย์ ผมก็พยายาม จากที่ไม่เคยรู้เรื่องพวกคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะผมก็พยายามไปดู ไปสอบถาม เห็นเด็กนักศึกษาทำเราก็เข้าไปถงไปถามอะไรเงี้ย เห็นอาจารย์ทำเราก็เข้าไปช่วยหรือเครื่องประกอบเครื่องอะไรพวกนี้นะ จนกระทั่ง อาจารย์เห็นว่าเราสนใจก็เอาเครื่องเก่าๆมาให้เรา เครื่องหนึ่งไว้ทดสอบลองเล่น มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้พัฒนาความรู้จากที่เราไม่เป็นไรเลย แล้วเราก็พัฒนาสิ่งต่างๆมาเรื่อยๆได้เรียนรู้โปรแกรมอะไรอีกมากมาย แล้วมันก็ทำให้หน้าที่การงานเราเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขยายออกไปได้ ในสายงานที่ พอจะไปได้ ถ้าเพื่อนร่วมงานก็โอเคนะพอดีที่ที่ภาควิชา มี ทั้งอาจารย์ทั้ง รุ่นน้องทั้งรุ่นพี่เนี่ย ทำงานแบบ ช่วยเหลือกันดี มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกัน งานมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหามันก็ลุล่วงไปด้วยดีอะ คือถ้าทำงานที่เนี่ย ขออย่างเดียวขอให้ เรามีใจรักในงานที่เราทำ แล้วเราจะมีความสุขกับงานที่เราทำ สู้ได้ อย่าท้อ